สวัสดีครับแฟนๆชาว Autospinn นะครับ วันนี้นะครับเราพามาอยู่กับรถที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยเหมาะกับอากาศเมืองไทยช่วงนี้เลยนะครับ อย่างเจ้ามินินะครับ Cooper S Convertible คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับ แล้วก็เป็นรถยนต์เปิดประทุนไม่กี่รุ่นละในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีความน่าสนใจมากมายกับรถคันนี้ ทั้งในเรื่องของรูปร่างหน้าตาและก็สมรรถนะนะครับ ติดตามมันได้ครับ วันนี้ดูกันไปยาวๆเลย เดี๋ยวจะพาดูทั้งภายนอกภายในแล้วก็พาไปขับเล่นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรถยนต์ที่เรียกว่าน่าจะเป็น top line ที่สุดแล้วของ Mini Cooper นะครับ ตามมาเลยครับ ภายนอกของเจ้า Mini Cooper Convertible คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Cooper S เนี่ยนะครับ ก็มีความโดดเด่นในเอกลักษณ์ของมินินะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบที่เราคุ้นๆเคยๆกันดีอยู่ เพียงแต่เปลี่ยนจากหลังคาแข็งเนี่ยให้กลายเป็นหลังคาผ้าใบนะครับ แบบพับเก็บได้ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยความพิเศษก็คือนะครับ ปกติหลังคา Convertible ทั่วไปเนี่ยเราจะพับจังหวะเดียวนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดเล็กๆเป็นแบบ moonroof ได้ แต่ใน Mini Cooper Convertible เนี่ยเปิดได้ทั้งสองรูปแบบเลย ก็คือเปิดนิดนึงให้เป็น sunroof moonroof นะครับ หรือเปิดทั้งหมดเลยก็จะพับไปเลยนะครับ การเก็บหลังคาเนี่ยไม่ได้เก็บเข้าไปใต้ฝากระโปรงนะครับ แต่เป็นการพับซ้อนกันด้านบนฝากระโปรงเลย ข้อดีก็คือทำให้พื้นที่ภายในห้องเก็บของสัมภาระด้านหลังเนี่ยเหลือค่อนข้างมากนะครับ ในขณะที่ความรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะมีตัว S อยู่นะครับ S เนี่ยก็คือบอกว่าเป็นรุ่น Cooper S นะครับ ซึ่งเป็นตัวแรงนะครับ ล้อแม็กเนี่ยมาพร้อมล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ ซีรีส์ สี่สิบ ซึ่งบางนะครับ ใครที่บอกว่านั่งแล้วไม่ชอบกระแทกไม่ชอบอ่าความดุดันเกินไปนะครับ อาจจะต้องพิจารณาดูนะครับ ขณะที่ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมถ้อยเสียแบบปลายคู่นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวแรงของมินิอยู่แล้วนะครับ สวยงามมากครับสำหรับความเป็นรถยนต์เปิดประทุนเพียงไม่กี่รุ่นของในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ก็ด้านรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคะแนนค่อนข้างดีเลยนะครับ เหลือเรื่องของการขับขี่ภายในห้องโดยสารเป็นยังไงตามมาครับครับภายในนะครับของ Mini Cooper S Convertible คันนี้นะครับ จริงๆแล้ว Mini ประเทศไทยเนี่ยสั่งเข้ามาขายรุ่นเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเบาะเนี่ยกับตัวหลังคาผ้าคันวัสเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะครับ แต่ในต่างประเทศเนี่ยผมเห็นมีหลายสีกว่านี้ แต่ในตัวเมืองไทยที่เห็นเนี่ยก็เห็นตัวหลังคาผ้าคันวัสที่เป็นลายธงยูเนียนแจ็คกับเบาะสีน้ำตาลนะครับ ซึ่ง Match นะครับกับ body ที่เราสี body ที่เราเอามาก็สีก็คือสี Caribbean Aqua นะครับ จริงๆเป็นสีฟ้านะครับอย่าดูเป็นสีเขียวทีเดียวเชียวนะครับ ภายในเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ายกมาจากรุ่น Cooper S รุ่นอื่นๆเลยนะครับ ทั้งตัวจอแสดงผลนะครับ ตัวปุ่มความคับควบคุมต่างๆนะครับ มีเพิ่มขึ้นมาก็คือปุ่มนี้นะครับ ซึ่งปกติจะเป็นปุ่มเปิดไฟใหญ่ๆนะครับ อันนี้เนี่ยกลายเป็นปุ่มเปิดหลังคาผ้าใบเปิดปิดนะครับ การเปิดปิดหลังคาผ้าใบเนี่ยทำได้เร็วขึ้นคือเหลือแค่ สิบแปด สิบแปด วินาทีนะครับ แล้วก็ สามารถเปิดปิดได้ที่ความเร็วรถเนี่ยถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความพิเศษอย่างสำหรับมินิคันนี้ก็คือ เนื่องจากลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะครับเป็นตัวแรงใช่ไหมครับ เราก็จะไปขับเร็วๆกัน มันก็จะมีเสียงลมตีเข้าที่ห้องโดยสารตอนหลังค่อนข้างเยอะนะครับ มินิก็เลยติดตั้งตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือแผ่นกันลมนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถถอดเก็บได้ แต่ทีนี้พอเราถอดเก็บเนี่ยมันก็จะเสียพื้นที่การนั่งของคนข้างหลังสองคนไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแลกกันนะครับครับขณะที่ปุ่มควบคุมต่างๆที่ให้มานะครับ ก็ติดตั้งมาแบบครบครันสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ iDrive นะครับ รุ่นใหม่ซึ่งควบคุมได้ทุกระบบละนะครับ ในเรื่องของปุ่มปรับโหมดสปอร์ตกับ Green นะครับ ใครจะไปเชื่อว่า Mini Cooper S ที่เราบอกว่าเป็นตัวแรงกันเนี่ยมีปุ่ม Green ด้วย โดยรวมๆแล้วเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยให้ความสะดวกสบายให้ความหรูหราในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมีเรื่องของความคับแคบที่เราอาจจะต้องเอามือเอื้อมไปคลำคำหาปุ่ม iDrive บ้างเล็กน้อย เนื่องจากมันถูกซ่อนไว้ในซอกข้างๆเบาะที่นั่งของคนขับนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความเล็กของรถเนี่ยมันก็คงจะขยายใหญ่ไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Navigator เรื่องของอะไรเนี่ยมีให้อย่างครบครันแล้วนะครับใน Mini Cooper S Convertible คันนี้ครับ หัวใจของตัว Cooper Convertible ตัว Cooper S เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ซึ่งให้แรงม้าเนี่ยที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ พร้อมด้วยแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ดูตัวเลขอาจจะบอก โอ้ มันก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่ แต่อย่าลืมว่ามันอยู่บนตัวถังของรถที่ค่อนข้างเล็กนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยมาแบบค่อนข้างไวนะครับ จับ เครื่องยนต์ชุดนี้เนี่ยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ซึ่งเป็น Tiptronic สามารถเลื่อนปรับเกียร์ขึ้นลงได้เองตามที่เราต้องการด้วยนะครับ การตอบสนองในโหมดขับขี่ปกติเนี่ยเครื่องยนต์ก็ให้การตอบสนองที่ดีมากอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าปูดบัสทันใจในอัตราการเร่งแซงหรือว่าการวิ่งนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดเจอคนแย่งแย่งที่แย่งทางบนท้องถนนเนี่ย ปาดสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นเนอะนะครับ top speed เนี่ย ต้องมี สองร้อย up นะครับ แต่เราไม่ได้ทำมาเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ผมขับมาเนี่ย range ความเร็วก็อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบสนองดี ในขณะที่ช่วงล่างเนี่ยนะครับแม้จะใส่ยางซีรีส์ สี่สิบ มา ก็ไม่ได้ กระด้างจนน่าเกลียดนะครับ เรียกว่าถ้าวิ่งอยู่บนถนนธรรมดาปกติไม่ได้เจอกระดูกงูหรือเจออะไรมากมายเนี่ยสามารถไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ในเรื่องของการเก็บเสียงซึ่งทุกคนเป็นคำถามเลยว่า พอเป็น convertible แล้วเนี่ยเปิดหลังเปิดประทุนได้มันมีในเรื่องของการเก็บเสียงที่มันดังขึ้นมาจากรอยต่อระหว่างหลังคาหลังคาผ้าคันวาสกับหลังคากับตัวของ body รถเนี่ยนะครับ ก็บอกเลยว่าต่ำร้อยไม่มีปัญหานะครับ คุยกันสบายๆไม่ต้องเปิดวิทยุเพิ่มเสียงดังอะไร แต่ถ้าเกิดวิ่งสัก ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ไปแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงลอดเข้ามาที่ช่วงรอยต่อเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วเปิดประทุนเนี่ยนะครับ เราก็มีวิธีการขับอยู่สองแบบ ตัวรถเองเนี่ยพอเปิดประทุนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะดันทุกอย่างกระจกทั้งสี่บานเนี่ยขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเราจะขับแบบนั้นเนี่ยเราก็จะได้ คุยกันแบบตะโกนขึ้นมานิดนึงพอนะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าชอบแบบรับสายลมเต็มที่เนี่ยก็เปิดกระจกลงทุกบานก็ได้นะครับ ก็ได้อีก feel นึงเพียงแต่ว่าก็จะคุยกันลำบากหน่อยนะครับ ต้องใช้เสียงดังนิดนึงนะครับ ขณะที่การแสดงผลทั้งหมดของรถเนี่ยเอาการควบคุมก่อนการควบคุมเนี่ยในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยมี multifunction มาให้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมในเรื่องของเอ่อ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ กับระบบจำกัดความเร็วนะครับสอง สองระบบเนี่ยอยู่ที่แป้นฝั่งซ้าย ขณะที่แป้นฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของวิทยุทั้งหมดเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับ รวมถึงระบบโทรศัพท์ด้วย การควบคุมทำงานได้ไม่ยากครับ ผ่าน iDrive ซึ่งผมมองว่าอยู่ติดมือไปนิดนึงนะครับ กับในเรื่องของจอแสดงผลทั้งหมดจะแสดงให้เห็นบนนี้เลย ซึ่ง ถือว่าครบครันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันทั้งหลายเนี่ยครบถ้วนดีแล้วนะครับสำหรับ Cooper S Convertible คันนี้ครับ นะครับและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ กับเจ้ารถคันนี้นะครับ Mini Cooper S Convertible นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยลืมเล่าถึงภายในเบรกตัวนึงคือมันมีตัวจอ display เล็กๆ ที่เป็น Heads Up Display นะครับ ซึ่งใช้โชว์ฟังก์ชันทุกอย่างได้นะครับ ขณะที่นี่ครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ การเปิดนะครับ ซึ่งเปิดตรงนี้ออกมาเป็นแบบท้ายรถปิกอัพซึ่งง่ายดายต่อการขนของเข้าออกนะครับ ตรงนี้เนี่ย max load แปดสิบกิโลนะครับ ถ้าตัวเล็กกับผมเนี่ยนั่งได้สบายๆเลยนะครับ สรุปรวมความแล้วนะครับ เจ้า Mini Cooper S Convertible คันนี้เนี่ยนอกจากจะมีความโดดเด่นบนท้องถนนนะครับ ที่เป็นความสวยงามมากๆแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีในเรื่องของความสนุกสนานในการขับขี่นะครับ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างที่ดีงามยอดเยี่ยมนะครับ เหมาะสำหรับการพาไปลุยบนท้องถนนบนอะไรที่เป็นทางคดโค้งสนุกสนุกขับรถเล่นริมทะเลขึ้นเขาเนี่ย สวยงามมากมายนะครับ กับค่าตัว สามล้านห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นถ้ามีตังเนี่ยก็น่าจะเก็บไว้ใช้เล่นๆในวันหยุดสักคันหนึ่งเหมือนกันครับ และก็เหมือนเคยทุกครั้งนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เราก็ฝากร้านกันเล็กน้อยนะครับ ติดตามพวกเรานะครับ ทั้งเรื่องของข่าวคราวความเป็นไปเป็นมาของวงการรถยนต์รวมถึงการทดสอบรถยนต์และงานเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้สปิน ดอท คอม นะครับ Facebook Fanpage autospin dot fans นะครับ รวมถึง YouTube Channel นะครับ Autospinn Channel Twitter at Autospinn และน้องใหม่ล่าสุดนะครับ Autospinn underscore ไอ จี นะครับ เข้ามากดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราได้เลยนะครับ มีอะไรดีๆ รอให้สนใจติดตามกันได้อย่างมากมายเลยครับ สวัสดีครับ